ช่วงที่ราคาข้าวมันตกต่ำอะไรที่มันพอจะ save ค่าใช้จ่ายเราได้ เราก็ต้องทำนะเพื่อนๆนะถึงแม้ว่ามันจะยากถึงแม้ว่ามันจะลำบาก ถึงแม้ว่ามันจะดูเป็นเรื่องยุ่งยากนะมันก็ควรจะต้องพยายามอย่างในเรื่องนี้ผมก็เป็นเนื้อหาต่อเนื่องจาก EP ที่1นะที่เกี่ยวกับเรื่องของเมล็ดพันธุ์วันนี้ผมจะพูดถึงทำยังไงให้เมล็ดพันธุ์ที่เราเก็บมันมีคุณภาพและมีเปอร์เซ็นต์การงอกที่ดีเพื่อจะได้เอาไปใช้ให้มันเกิดประโยชน์เอาไปปรับเอาไปปรุงให้มันเกิดประโยชน์ให้มันสอดคล้องกับสถานการณ์ที่ราคาผลผลิตมันตกต่ำแล้วอะไรที่มันลดต้นทุนเราได้ก็จะได้ลดนะเพื่อนๆเนาะเก็บพันธุ์ได้เองก็พยายามผมต้องขอพูดนิดนึงนะคือสภาพนาที่มันเอี่ยม 100% ที่มันไม่ใช่เกี่ยวข้องอย่างนาดำเนี่ยมันมีวิธีการอย่างไรที่จะทำแปลงเมล็ดพันธุ์ของเราไว้สักแปลงหนึ่งที่มันเนียบๆดีๆเนี่ยเพื่อนๆมันก็มีครับนะมันก็มีวิธีอยู่คือก็ใช้พันธุ์ข้าวจากแปลงนาเรานั่นแหละเพื่อนคำถามคือเอออาจารย์มันใช้ได้เหรอก็ในนาผมมันก็มีข้าวดีดนะไม่ใช่ครับเพื่อนๆวิธีการของผมก็คือเราจะไม่ทำอะไรสโคปใหญ่ๆเพราะเวลาเราทำอะไรสโคปใหญ่ๆปุ๊บอะมันจะทำให้เราเหนื่อยแล้วมันทำให้การจัดการมันไม่ได้ประสิทธิภาพอย่างกรณีที่คุณจะเอาพันธุ์ข้าวแปลง A สมมุติอย่างนั้นนะแปลง A และไอ้แปลง A ดันเจ้ากรรมคือหวานคือก็มันก็มีทั้งบิ้งที่ดีบิ้งที่ไม่ดีนะผมยกตัวอย่างถ้าคุณจะให้พันธุ์คุณมันดีๆนะพันธุ์คุณนิ่งๆนะก็ให้คุณเลือกเกี่ยวเอาเฉพาะเลือกเอารวงที่มันสมบูรณ์ดีๆอ่ะรวงที่ใหญ่รวงที่ยาวรวงที่สมบูรณ์นะครับก็เลือกเกี่ยวเกี่ยวเอาแบบนั้นเกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวแล้วก็มัดเกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวแล้วก็มัดเกี่ยวเกี่ยวแล้วก็มัดมันใช้ในปริมาณที่ไม่มากหรอกเพื่อนๆอาจจะเป็น25กิโลก็ได้นะเอาแค่25โลก็ได้คือเอามาแล้วก็มาฟัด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 ให้มันได้แต่ข้าวเปลือกนะเสร็จแล้วก็ถ้าไม่มีเครื่องคัดแยกเมล็ดคุณก็ใช้วิธีการตอนที่คุณจะแช่คุณก็ใช้วิธีการลอยลีบเอาก็ได้ลอยในบ่อซีเมนต์แล้วก็ให้ลีบมันลอยแล้วก็ช้อนออกตักออกตักออกให้เหลือแต่เม็ดเต็มแบบนี้ก็ทำได้แล้วมันก็จะไม่มีเมล็ดหญ้ามาปนมากวนอยู่ในพันธุ์ข้าวนั้นเลยทีนี้คำถามคืออาจารย์นะผมก็เยอะนะแล้วอาจารย์ให้ผมเก็บซ้อนเก็บเอาแค่เป็นรวงเป็นรวงอย่างเงี้ยแล้วผมจะพอเหรอไม่ใช่ครับวิธีการทำพันธุ์เนี่ยมันทำแบบนั้นมันไม่ทันรุ่นนี้คือเราทำพันธุ์เนี่ยรุ่นที่เราจะลงเนี่ยเราต้องมีพันธุ์อื่นรออยู่แล้วนะครับเพื่อนๆอย่างในกรณีที่เราทำพันธุ์เตรียมพันธุ์อย่างเงี้ยคือเราจะทำยังไงเราจะเอาพันธุ์อย่างเงี้ยมาเพาะหรือมาจ้างไปจ้างเขาเพาะถาดหลุมก็ได้เพื่อนๆแล้วก็หาแปลงดีๆสักแปลงหนึ่งที่หนึ่งอยู่น้ำสองคือไม่ใช่พื้นที่ที่ใหญ่เราก็มากไปจ้างเขาเพาะเอาที่ไว้ใจได้ที่แบบไม่ต้องไม่ซับไม่ลักไก่ไม่ซับเปลี่ยนข้าวเรานะที่เชื่อถือได้นะพอเอาไปเพาะเสร็จปุ๊บก็เอามาโยนทำแปลงนาโยนเลยเพื่อนๆนาโยนสักอาจจะเป็นบิ้งละไล่ทำเป็นพันธุ์ข้าวโดยเฉพาะเลยเนี่ยทำแบบนี้ทำได้ครับนะทำได้แล้วดีด้วยคือมันจะเสถียรกว่าการที่เราไปเก็บเป็นแปลงข้าวหวานมันจะเสถียรกว่าดีกว่านะนิ่งกว่าแล้วก็เปอร์เซ็นต์การปนก็จะน้อยหรือแทบไม่มีเลยครับแล้วก็สามารถเก็บพันธุ์ปนได้ง่ายเป็นหนึ่งทางเลือกนะเราใช้พื้นที่สโคปเล็กๆทำแปลงที่จะเก็บเมล็ดพันธุ์นะครับการสักแต่ว่าทำทั่วๆไปนะเพื่อนๆก็ทำเหมือนตลาดทั่วๆไปใช่ไหมแต่วิธีของผม ดีกว่านั้น แล้วมีประสิทธิภาพสูงกว่านั้น ในช่วงที่ต้นข้าวออกรวงนะออกรวงให้ผลผลิตเราจะ อาศัยจังหวะการกดกลูโคสกับอะมิโนสูงทำไมเราถึงต้องกดกลูโคสอะมิโนแล้วก็โพแทสเซียมสูงเพราะเราต้องการให้ข้าวที่มันไปตกผลึกเป็นแป้งมันสมบูรณ์เราต้องการลดความชื้นให้มันสูงที่สุดให้มันมีค่าความเป็นแป้งสมบูรณ์ที่สุดแข็งที่สุดใสที่สุดพอมันเป็นอย่างนั้นปุ๊บมันจะเกิดอะไรครับมันก็จะทำให้จมูกข้าวสมบูรณ์พอจมูกข้าวสมบูรณ์มันก็จะทำให้แช่แล้วงอกง่ายแช่แล้วไม่มีกลิ่นเหม็นแช่แล้วไม่เกิดฝ้าที่ดีมากไปกว่านั้นคืออะไรการคืนตัวก็เร็วเมื่อเราเร่งโพแทสเซียมสูงๆแบบนี้เมื่อเราเร่งกลูโคสเร่งอะมิโนสูงๆแบบนี้ในช่วงที่ข้าวชูรวงแล้วเนี่ยชูสวัยผสมเกสรเสร็จแล้วเนี่ยเพื่อนๆพ่นตัวโพแทสเซียมตัวกลูโคสตัวอะมิโนกดนักๆเลยบินเพดานสูงๆสัก5เมตรเนี่ยกดอัดนักๆเลยใครอาจจะบอกว่ามันเปลืองมันฟุ่มเฟือยก็แค่ไร่เดียวเองอ่ะคุณลงทุนไม่ได้หรอครับที่จะให้ได้เมล็ดพันธุ์ดีๆคุณเสียสละไม่ได้หรอครับถ้าจะตั้งอกตั้งใจดราม่ากันก็แล้วแต่เลยเอาที่พี่สบายใจเลยเนาะจะบอกในสิ่งที่ดีๆบอกวิธีการดีๆให้คุณส่วนคุณจะเห็นด้วยไม่เห็นด้วยอันนั้นมันขึ้นอยู่กับทัศนคติของคุณที่นี่มันก็จะไปสอดคล้องกับ EP ที่1สอดคล้องตรงไหนสอดคล้องตรงที่ว่าเมื่อมันมีความเป็นผลึกแป้งที่สมบูรณ์เนื้อแป้งมันก็จะแน่นพอแน่นปุ๊บเนี่ยแล้วเราไปใช้หลักการแช่เมล็ดพันธุ์2คืนหรือ3คืนพอแช่เมล็ดพันธุ์2คืนหรือ3คืนปุ๊บมันเกิดการคลายตัวเอนไซม์มันทำหน้าที่ย่อยแป้งกลับมาเป็นซูโคสกลูโคสซูโคสเสร็จปุ๊บจาวหนอก็พัฒนาดีต้นก็พัฒนาดีพอการพัฒนาต่อเนื่องดีปุ๊บส่งผลต่ออะไรครับส่งผลต่อการโตของข้าวส่งผลต่อการกระจายตัวของรากมันก็จะไปเชื่อมโยงกับเนื้อหาของ EP ที่1ที่เคยพูดมานั่นเองครับหลายๆคนที่เคยทำพันธุ์แล้วเคสทำแล้วมันไม่ดีเหมือนอย่างที่ซื้อตลาดมาลองเอาวิธีการผมไปใช้นะเพื่อนๆนะเก็บพันธุ์ก็คืออย่าให้เก็บแบบใช้รถเกี่ยวเก็บให้ใช้เขียวเก็บเกี่ยวเอาครับเกี่ยวแล้วเอามาฟัดมุงเขียวเอาลี่กลางแล้วก็ฟัดฟัดฟัดให้มันได้สักปริมาณจำนวนเมล็ดพันธุ์ที่เราพอใช้ในแปลงอย่างเช่นเรา5ไร่เราจะใช้กี่ลูกแล้วไม่ต้องหว่านทีเพื่อนๆโดยเฉพาะพื้นดินที่มันฟื้นฟูขี้ไก่ขี้หมูขี้เป็ดขี้วัวขี้ควายเนี่ยไม่ต้องใส่ถึง25กิโลต่อไร่เนี่ยขึ้นจนไม่รู้จะขึ้นยังไงแน่นไม่รู้จะแน่นยังไงแค่25กิโลพอครับสำหรับดินที่มันฟื้นฟูนะทำแบบนี้คุณจะได้เมล็ดพันธุ์ที่ดีเก็บสต็อกไว้เพื่อสำรองเป็นพันธุ์ที่จะลงในฤดูกาลถัดไปนู้นนะครับแล้วไอ้ฤดูกาลที่เราเกี่ยวไปแล้วเราก็เตรียมพันธุ์ใหม่อีกเราก็ทำแบบนี้ลงแบบนี้ที่แปลงเดิมในลักษณะแบบเดิมคุณก็จะมีเมล็ดพันธุ์ใช้อย่างต่อเนื่องแล้วค่าเมล็ดพันธุ์ต่อข้าวเนี่ยเพื่อนๆไม่ใช่ถูกๆนะครับถ้าคุณ save ค่าใช้จ่ายตรงนี้ได้จากการที่คุณยอมเหนื่อยน้อยเนี่ยค่าใช้จ่ายมันลดลงไม่ใช่น้อยนะครับแล้วถ้าคุณไปลดเรื่องของการฟื้นฟูดินแล้วไป ลดปริมาณการใช้ปุ๋ยเคมีลงไปอีก อันนี้ยิ่งเยอะใหญ่เลยนะต้นทุนยิ่งหายนักเข้าไปใหญ่เลย มันจึงมีเพื่อนๆหลายๆคนที่เป็นกลุ่มหลังบ้านของผมอะ request กลับมาหาว่าโอ้ผมไม่เดือดร้อนหรอกอาจารย์เพราะต้นทุนผมนิดเดียวเอง ต่อให้ผมไม่ได้ไร่ละตันแล้วราคา 6-7 พันผมก็อยู่ได้ มันคือเหตุผลของคำตอบที่เป็นข้อสงสัยของใครหลาย ๆ คนเลยว่า อาจารย์ไม่เดือดร้อนไม่รู้สึกรู้สาอะไรกับราคาข้าวที่มันเหลือ 6,000 7,000 8,000 บ้างเลยเหรือครับจะเดือดร้อนทำไมอ่ะต้นทุนเราหมดนิดเดียวเองอ่ะเราจะไปกังวลไปวิตกอะไรไม่ครับเราไม่ได้รู้สึกอะไรแบบนั้นเลย ถึงเราวิตกถึงเราจะกังวลผมถามเลยนะมันมีอะไรดีขึ้นบ้างครับมันก็มีแต่ถูกลงแล้วก็ต้นทุนการผลิตแพงขึ้นเรามานั่งตัดพ้อตัวเองอย่างนี้แล้วมันจะมีอะไรดีขึ้นครับแล้วคุณเอาเวลาที่คุณมานั่งตัดพ้อหรือมานั่งบ่นว่าราคาข้าวถูกเนี่ยเอามานั่งคิดเอามานั่งทบทวนว่าทำยังไงถึงจะลดต้นทุนลงได้จากการใช้ปุ๋ยเคมีจาก100ก็เหลือ50จาก50ให้เหลือ20จาก20ให้เหลือ10จากเมล็ดพันธุ์ที่คนจ่ายไอ้ที่นักๆนะที่ผมเห็นเลยนะที่เป็นต้นทุนนักๆของการทำนาข้าวนะเพื่อนๆนะเมล็ดพันธุ์ที่หนักสุดๆเลยนะแล้วก็น้ำมันที่ใช้สูบน้ำแต่น้ำมันถ้าเกิดว่าจะทำนาดีๆคะนาดีๆเนี่ยไอ้ตรงนี้ก็ไม่ใช่ปัญหาแกผมก็ไม่ได้มองว่ามันเป็นต้นทุนที่สูงหรอกไอ้ที่ผมมองว่ามันเป็นต้นทุนหลักเลยนะแล้วก็สูงด้วยเนี่ยมันมีอยู่2ตัวแหละก็คือเมล็ดพันธุ์กับปุ๋ยตรงนี้แหละคือต้นทุนที่แพงมากๆฉะนั้นแล้วถ้าเกิดคุณลดไอ้2ตัวนี้ลงได้เนี่ยคุณไม่ต้องสนใจเลยว่ามึงซื้อ 7,000 เหรอ ก็แล้วไงอ่ะ 7,000 กูก็ขายแล้ว 7,000 อยู่ได้ไหมก็อยู่ได้ก็ต้นทุนมึงนิดเดียวเองอ่ะคุณต้องคิดแบบนี้นะครับทุกวันนี้คุณต้องคิดแบบนี้นะถ้าคุณคิดแบบคลิปวิดีโอก่อนๆที่ผมทำนะต้นๆเลยนะผิดนะครับมันเปลี่ยนไปแล้วยุคสมัยเวลามันเปลี่ยนไปเราจึงต้องลุกออกมาพูดเนื้อหาให้มันสอดคล้องกับความเป็นอยู่ของเราในปัจจุบันสรุปก็คือองค์รวมเนี่ยทุกคนน่าจะเข้าใจแล้วว่ามันมีวิธีการจัดการแล้วก็ควรจะเน้นเรื่องอะไรใดๆอย่างไรกับการเก็บเมล็ดพันธุ์ในนาข้าวของเราเนาะเพื่อนๆเนาะตรงนี้ก็เป็น EP ที่2ที่อยากจะฝากไว้ให้ทุกคนที่มีความใฝ่รู้ทะเยอทะยานกับความรู้ที่แน่นจริงๆกับการทำนาข้าวเนี่ยเอาไปลองประยุกต์ใช้ดูครับ